สวัสดีครับกับช่อง YouTube นะครับ supod kasessupsin นะครับ กับอู่ทำสีตีอินเตอร์นะครับกับผมเองนะครับ supod kasessupsin ตีอินเตอร์นะครับ นะวันนี้มารีวิวงานอู่ผมนิดนึงนะครับพิกัดนนทบุรี ติดกับโรงเรียนวัดลาดประดุกนะครับ เป็นงานที่อู่นะครับมามาดูการเตรียมพื้นกันนะครับ ผมพยายามจะ ถ่ายให้เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆนะนะ อะไรก็ตามนะครับที่ เข้าเอารถมาทำกับผมนะครับพยายามจะให้เห็นทุกขั้นตอนนะครับว่า ผมตั้งใจนะครับทุกขั้นตอนนะครับไม่มีการลัดขั้นตอน นะครับไม่มีการลัดขั้นตอนนะครับจะเร็วจะช้านะครับก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่เราตกลงกันนะครับแล้วก็ไม่มีการลัดขั้นตอนแน่นอน นะครับให้มั่นใจได้เลยนะครับการเตรียมพื้นนะครับผมเตรียมประมาณนี้นะครับ ผิวต้องเนียนแบบนี้นะครับการที่เราจะพ่นสีจริงได้เนียนนะครับก็ต้องมาจากรากฐานพื้นต้องเนียนก่อนนะครับอันนี้เป็นรากฐานปกติทั่วไปเลยนะครับว่าไม่งั้นไม่งั้นงานจะเนียน งานจะเนียนไม่ได้นะครับถ้า ถ้า พื้นเราไม่เนียนนะครับงานพื้นคืองานหัวใจหลักก่อนที่เราจะพ่นสีจริง นะครับผมเตรียมประมาณนี้เนาะ นะครับแล้วก็สองเหตุผลนะครับอ่ะนะครับสำหรับมือใหม่ๆนะครับบางคนยังงงอยู่เลยนะครับต้องบอกเลย บางคนยังงงอยู่เลยนะครับอ่ะเดินดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่าผมเตรียมงานประมาณไหนนะครับให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ทุกคันผมตั้งใจนะครับแต่ถ้ามันก็มีกรณีผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ที่หลุดจาก คิว ซี ผมไปนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเข้ามาหาผมนะครับ ผมจะแก้ไขให้นะครับ อยากให้ทุกคนมั่นใจนะครับอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นนะครับในความเป็นเป็นผมนะครับในความเป็นตีอินเตอร์ นะครับผมมีมาตรฐานงานของผมนะครับผมทำประมาณนี้นะครับสองเหตุผลที่เขาลูบน้ำกันนะครับ มือใหม่ๆยังรู้สึกงงๆอยู่นะครับสองเหตุผลที่เขาลูบ กระดาษทรายกันนะครับว่าเขาลูบเพื่ออะไรนะครับเรื่องแรกนะครับถ้าเราไม่ลูบกระดาษทรายสีมันไม่เกาะ นะครับคือมันร่อนนั่นเองลูบทั่วบ้างไม่ทั่วบ้างล่ะถ้าลูบทั่วบ้างไม่ทั่วบ้างก็เกาะบ้างไม่เกาะบ้างอะครับ แต่ผมลูบแบบนี้นะครับแน่นอนนะครับเรื่องสีเกาะเกาะแน่นอนเกาะยึดแน่นแน่นอน นะครับเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของการปรับผิว นะครับเราลูบเพื่อยึดเกาะแล้วนะครับถ้าเราลูบไม่เนียนพอนะครับ อ่าอ่ารากฐานมันไม่ดีนะครับพ่นสีจริงก็ไม่เนียนไม่สวยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่ว่าเป็นสีตัวรถที่ไม่ได้เสียหายกับตำแหน่งที่มีการมีสีโป๊ที่เสียหายนะครับเวลาลูบน้ำนะครับลูบประมาณนี้นะครับ ก็ step นี้เลยนะครับผมทำแบบนี้นะครับ ผ่านอู่ผมก็ step นี้นะครับอยากให้พวกเรามั่นใจนะครับจะถูกจะแพงนะครับ มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับ นะครับก็อย่างคลิปนี้นะครับอยากให้พี่เจ้าของรถนะครับ ก็ก็พี่เขาเชื่อมั่นในตัวผมนะครับก็อยากให้ อยาก ให้มั่นใจนะครับแล้วผมก็ยัง รักษาเครดิตผมอย่าง เหนียวแน่นนะครับและก็หวงแหนนะครับ ดูนะครับการเตรียมพื้นนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับว่า ไม่รู้จะคุยอะไรกับพวกเรา นะครับตอนนี้ไปทำการตลาดซะมากกว่านะครับ ก็โชคดีนะครับผมมีทีมงานที่ดีนะครับแล้วก็ สั่งใช้คำว่าไม่อยากจะบอกว่าสั่งก็คือได้ดั่งใจได้ได้ตามแผนงาน เขาทำได้ตามแผนงานที่ผมต้องการวางไว้นะครับแล้วก็ ผมก็กล้าจ้างเขาอ่ะกล้าจ่ายเขาอ่ะนะครับผมกล้าพูดเลยว่าผมจ่าย เงินผมดีเงินผมตรงนะครับเพราะฉะนั้นช่างเขาก็อยากทำ นะครับผมผมมีสเปคงานของผมช่างเขาก็ยินยอมทำให้เพราะว่าผมกล้าสู้ราคานะครับ ก็ให้ให้มั่นใจกันประมาณนี้นะครับ นะครับเข้ามานะครับเข้ามา มาอีกนะครับที่จอดในอู่ยังเยอะอยู่นะครับศูนย์ แปด สอง เก้า แปด ศูนย์ ห้า ห้า สอง ศูนย์นะครับโทรจองคิวด่วนเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็ให้ดูนะครับว่าเตรียมพื้นนะครับกำลังจะพ่นนะครับคันนี้นะครับ ช่างพ่นบอกว่าน่าจะพ่นวันอาทิตย์นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเตรียมเรื่องสีเรื่องแลกเกอร์นะครับตามสเปคที่เราคุยกันไว้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ